ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการ
เจริญพรเจริญพร
ครับ
เจ้าค่ะ
โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะครับ
สุดท้ายก็ได้
ใกล้มือเข้ามาแล้วครับผม
เก็บเพื่อความมั่นใจเนาะ
เพื่อความมั่นใจครับ
ค่ะ
จะสิหน้าไป
มาฟังน้ำปูอีกรอบครับท่านผู้ชม อ้อนี่สูตรยังปู
บ่แม่นสูตรสถิติที่ออกแล้ว
สถิติ
รู้สถิติ
แม่น
สถิติครับท่านผู้ชมครับ
แต่ปี60 60
60
ค่ะ
มาถึงปัจจุบัน
โอ้ครับ ถึงปัจจุบัน
มาเปรียบเทียบนะ
ครับปู
เดี๋ยวนี้ วันที่
ครับ
1เดือนธันวา64เนี่ย
ครับ
เลขหลักหน่วยบนหน่วยอย่างเดียว
ค่ะ
ครับปู
มันมีเลขอยู่4ตัวเลขที่ขยันมาเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ครับ
5 7 8 9เบิ่งได้
อืม
ครับ
แต่64มาเนี่ย8 5 8
8
9 8 7 5 7 8 9 มัน
ครับปูโอ
อืม
มีแค่นี้เลขไงเลข
้
ค่ะ
เลขขยันออก
หลักหน่วย
หลักหน่วย
หลักหน่วยบนอย่างเดียว
ครับ
งวดนี้อาจจะมาให้เห็นอีก
อืม
อาจจะไม่เห็นมาปู
แม่นเพราะว่ามันนั่นทางเดินมันพึ่งเดินอยู่นี่
ครับ หลักหน่วยคือ5789นุปูเนาะ
แม่น แม่นเลขขยันบ่แม่นเลขสูตรเลขขยัน
เลขขยันออก เลขขยัน
แม่น
อืม
ครับปู
เลขหน้าจะมานะ
ครับ
มาแต่64ได้ฟันหลุดเลย
ครับ
8 5 8บางเราจะมาตัวเด็กวันนี้9 8 7 5เดี๋ยวก็มาหอดหาแล้วมันนี่9
5 8 9 8
8 7 5มันเริ่มใหม่ได้บัด
ค่ะ
7
7 8 9 5ก็เป็นได้เด้
8 9 5ก็เป็นได้
ค่ะ อืม
9 8ก็เป็นได้ที่ปู 8กับ9นี่มาดูก่อ
แม่น มาดูอยู่เดี๋ยวมันเลี้ยงได้เดี๋ยวดิ
อ่า ครับปู
พยายามมึงเด้อ
ครับ
9 8 7 5
8 7 5
แล้วก็7 8 9 ขาดหาดิ
7 8 9 ครับปู
อืม
อีหยังก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับผม
แต่ว่าเนี่ยคือเรียกชีโตที่เพราะในรถ
ครับ
เดี๋ยวมันขยันมากนะพยายาม
ครับปู
ให้ไปจับเบิ้ง
ครับ
ไปมองเบิ้งหมวด FC นะ
อืม
นี่
หลักกะมาหลักหน่วยมันบ่ปู
หลักหน่วยอย่างเดียว
ครับ
นั่นละแล้วก็เฮาก็เอาตัวนี้แล้วเฮาแล้วมาเปรียบใส่เลข เด่นเฮา
ครับ
เลขบนเฮาน่ะ
ค่ะ
9
ครับปู
9ถ้า9มาเป็นหลักหน่วย
ครับ
นั่นละ แล้วก็ถ้า0มาน่ะ จะเป็นหลักสิบ
ศูนย์มาเป็นหลักสิบ
แม่น
ครับ
มัน บ่ต้องกลับเลย
อืม03
03
ครับบ่เปลี่ยนแปลงบ่ปูบนนี่ยัง703
03อยู่0 03 04อยู่นี่แต่ว่า
ครับ
หลักหน่วยมันบ่มีศูนย์เด้
ครับ
แล้วก็บ่มี3มี4แต่ว่าตัวที่เฮาสิเน้นให้บาทนะ
แมน ครับปู
สิไล่อันนี้สิไล่ให้เห็นเลยนี่
ครับ
ค่ะ
เฮาสูตรนี้มาเฮ็ดเนี่ย คือหลักแสนเนี่ยหลักแสนเอา2ตัวเพิ่มแต้ม
ครับ
ส่วนมากมาบนหลายกว่าลางมาลางงวดเดียวนั้นมาบน
ครับปู
6กับ7มา6 8บนอย่างเดียวนะ
ครับ
มา8มาตัวนึง2ตัวมาตัวนี่6กับ7มา6 8 8กับ9
ครับ ครับ 8กับ9
มา5 9มา9
มา9
9กับ 0โอ้8กับ0นะครับโอ้8กับ
9กับ0 8กับ9มา8
9มา8 9กับ 0มา 9 0กับ
9กับ 0มา9 1
1มา 0 0กับ1ลดมาลางตาหันมาลด
0 ครับ ครับ
อืม
ส่วนเออมาลางแล้วก็7กับ8ขึ้นบนคือเก่า
ครับ ครับ
มา8
มา8กับ 0มา 9ครับปู
9 9กับ0 มา 9วันนี้ก็3กับ 4แมน
3กับ4 จะบ่มา3หรือมา4บ่ปู
เฮาก็เลยเอามาใส่สองตัวเฮานี่
ครับปู
คือจะได้มี3กับ4นี่
ครับ
ตอนนี้เนี่ย หลักหน่วยกับพันเลยลดนี่
ครับ
มีเหลือเก้าตัวเดียวเฮาก็เลยมา
ครับ
39กับ49บ่ต้องกลับ
อืม
นั่นละนี่ละตัว
ฟันเลยนะปู
แมนฟันเลย
ครับ
คือ <laughs> ทางเดินใหม่ๆเนี่ยละ
สูตรใหม่
ค่ะ
<laughs> แมน
ครับผม โอ้ครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายบนสูตรใหม่ปู่72ครับ ฟันหางเดียว039
กับ49
49ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
อืม
นี่ละคือตัวด้านเฮานะ
สถิติ สูตรใหม่
แล้วก็
ครับ
สูตรใหม่อยู่ ตามมันก็ดีเด้เฮาแล้ว
ตรงครับ
039
ครับปู
<laughs> แล้วก็49ก็อยู่นี่ในส่วนของเขา
<laughs> โอ้ครับ
ก็หมายนะ
ตัวสูตรใหม่มากน้ำอยู่ปู039นี่ครับผม ครับ
คือเฮาแกะออกมาเบิ่งแล้วก็มาเปรียบเทียบ
ครับ
อันเก่าเฮาก็พอได้ลด
ครับ
อันใหม่มากก็มาเดินทางเดินมานี่คือตัวนี้บ่ได้กลับเลย
ครับปู
นั่นแหละแค่สองตัวเท่านั้นนะ
ครับ
นั่นแหละ คือเป็นแนวทางได้
ครับผม
ค่ะ
คือหลักหน่วยบนนี่5 7 8 9นี่
ครับ
นั่นแหละ อาจจะได้มาอีกจักงวดถ้างวดมากอะถ้าเป็นหลักหน่วยก็มีแค่นี้
ครับ ครับปู
ก็เหลือเก้าอยู่ตัวเดียว
ครับผม
ก็39 49 แมนพอทางเดินมาใหม่ๆเลย
3949 โอ้ ครับ และชุดล่างนะปูเปลี่ยนแปลงบ่ชุดล่าง
สุดล่าง สุดล่างถ้าเพิ่มนั่นเด้อถ้าเพิ่มมันถ้าความฝันนั่น
ครับ
ตาคิดว่าถ้าความฝันมันจะออกงวดจะมา
ครับปู
<laughs> บ่ออกก็ได้คือมันสุ
ชุดล่างกะ
คือตัวเก่านี่ล่ะ ถ้าเขาเพิ่มไปอีกกันถ้าเพิ่มไปปุ๊บนี่ถ้าเพิ่มความฝันนี่ คืองวดต่อไปมันจะออก
ค่ะ
ครับปู
<laughs> ถ้างวดต่อไปจะเอาก็ได้คือหามา
หามา
แม่น
ล่างหา ปูเขียนเพิ่มเส้นนี้ให้แน่บ่
มันนั่นสิมันสิหลายพอมันจะงวดต่อไปนะ
ค่ะ
<laughs>
เพื่อถามว่าบางวันนี้คืองวดต่อไปเลย
<laughs>
หา
แม่นหาคืออันนี้ล่ะ51
หายัง
50 ได้ล่ะ
หา1 หา 0
โอ
มีแค่นี้
โอ้
ค่ะ
คือเพิ่ม้ขึ้นมาจากนี่นะ
ครับปู
เพิ่มจาก5 6 7นี่นะ
เพราะว่าหา 6 7ปูตัดเอาแค่6กับ7
มันมีแล้ว แม่น แม่น
ตัดหาไป
แม่นคือตัวนั่นก็คือหามีส่วนอยู่
แต่ถ้าลุด6กับ7นี่จะเป็นหาปูขึ้นมาทันทีเลยหา1 หา0
แม่น แม่น แม่นหามาประกอบได้
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ
คือหามาประกอบได้5 5 0 5 0
หา 0หา1
5 1 5 9
ครับหา0 หา1หา9
แม่นแต่บ่เพิ่มบ่เอาไว้จาก
แต่ว่าปู เอาแค่6กับ7มา
งวด แม่น
60 61 70 71
แม่น
ตามที่จริงเต็มสูตรจะมีหา0หา1นำหา9 นำ
แม่นแม่นหาจะเอาไว้งวดต่อไปพุ่น
ครับท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> หรือไผมักก็ตามที่ปูบอกนะครับถ้าบ่มัก
โอเคก็เอาหาใส่
71 70 61 60เอาหาใส่ปูว่า
แม่น
กะหา0หา1หาเก้าแค่นั้น
แม่นี้มันมีเพิ่มอีกแค่หาง
แค่หาแค่ลักหา
อืมค่ะ
แม่น
มันสิบ่เสลียงบ่ค่ะปู่นี่
ไป อันนี้
<laughs> นี่เด้นี่เด้ปูกันยังไงอยู่นี่เด้นี่เด้70มี
มีอยู่
โอ้เนาะโอ้
อยู่
นี่เด้กตีมา
นี่เด้
ค่ะโอ้
เนี่ยติดมาได้เนี่ย
บนน้ำติดมาน้ำ
ติดบนเด้เพราะ
โอ้ค่ะ
70
ตอนนี้เฮาไล่ทาง
ครับ
คือความน่าจะเป็นเด้อบนนั้นถ้ามันนั่นนี่เด้อเฮาเปรียบเทียบหลัก
ค่ะ
ครับ
หน่วยนี่หลักหน่วยบนน่ะถ้าบ่มีอันตัวนี้มันก็
ค่ะ
นี่มันนั่นเอามานี่บ่ต้องกลับนี่
อืม
97 69 07 เป็นไปได้ถ้าเป็นไปแต่ว่าถ้าตัวนี้มันจะขาด3กับ4ที่เฮาไล่มา
07 ค่ะ
ครับ
หั่นน่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกตา0นี่บ่ขาด
ครับ
คือ07นี่บ่ขาด
ค่ะ
ครับ
หั่นล่ะเป็นหยังคือบ่ขาด0น่ะเพราะมันมีนี่
ครับปู
มันมีดิ0 นี่07 เป็นไปได้แล้วก็หลักหน่วยเฮาก็มี7
อืม ครับ ครับ
อืม
7มาได้เพราะว่ามันเป็นหลักหน่วย
อืม ครับ
บน มาคือ07
หลักหน่วยชุดขยันออกนะปูเนาะ 5789นะครับตั้งแต่ต้นปี64ครับ
แม่น แม่น
ขยันมากครับผม5789
อันนี้ 97ก็มีอยู่นี่บ้านนี่97 นี่
ครับ 97 ปูก็ติดอยู่ 97นี่
แม่นหั่นแหละถามมานะ
อืม
ครับผม
มาบนคือว่ามันเป็น
อืม
หลักขยันหน่วยบนนะ9 กับ7นี่
อ่า ครับ
9 7 9ได้
ท่านผู้ชม
แล้วตัวนั่นไปคือ07เท่ากับมีอยู่นี้
ครับปูอืม
ค่ะ
นี่คือเจ้าจับเอาได้นี่
ครับ
07
ครับผม
นั่นแหละเอาก็คือนั่นไปตานี้เฮาสู่ดันเดือนเห็นมาหันละ
โอ้ ครับ
สูตรใหม่ล่าสุดนะ
อันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะปูเนาะ
แม่น
ครับ
คืออัน มันเดินมาหลายงวดแล้วก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่เพื่อไว้มันก็มาเข้ากันอยู่คือเก่าดิ
ครับ ก็อยู่ในสูตรปู
ค่ะ
แม่น
ครับก็อยู่ในสูตรปูก็ถือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังได้ครับท่านผู้ชมครับ039ก็คืออยู่ในสูตร
แม่น แม่นแต่ถ้ามันไม่มองเห็น
ครับผม
มันมองเห็นนะ
อ่า
มองเห็นบ่ได้กลับ
ครับ
สองตัวนี้บ่ได้กลับ
ค่ะ
อืม
คือนี่ล่ะคือเขาเอาจับนั่น คือ3นี่03นั่นบ้าที่แรกเขาบ่ได้เบิ่งหลักหน่วยหลักสิบนะ03 04คือเดี๋ยวนี้เขา03
ครับ ครับ
04นี่คือเรียกกันแน่ๆคือ03 04แล้วก็39 49บ่ต้องกลับ
ครับ
คือมี4คู่นี่บนน่ะเหลือ4คู่
อืม
ครับปู
คือเน้นๆน่ะ4คู่
อืม
บนนี้บ่ต้องกลับเลยแม่นบ่ค่ะ
นี่ตัวนี้บ่ได้กลับ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
49นี่ไม่ต้องกลับ
คือตัวนี้มันมาแล้วแต่
ค่ะ
ตัวนี้ถามหลุด
ครับ
ส่วนนี้คือจังมาได้
ครับ
ถ้าตัวนี้หลุด
อืม
หลักหน่วยนี่เห็นว่าหลักหน่วยหลุดได้นี่มันจังมาได้
ครับปู
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสูตรหนึ่งอันสูตรอัน3กับ4หลุดน่ะ
ครับ07นี่ก็ได้ได้ปู 7นี่ก็ถือว่าอ้ยู่หลักหน่วย
ได มันอยู่หลักหน่วย
ครับ
คือถ้า07มานี่บ่ขาดเด้เพราะ
ครับปู
0กับ9เขาก็เด่นบน
ครับ
หั่นละ7ก็มี
อืม
ทางมาคือเป็น 07
ครับ ครับปู
นั่นละบ่ต้องเป็น70บ่เอา
ค่ะ
อืม
ให้เป็น07อย่างเดียวบน
ครับ
นั่นละถ้ามาบนนี่สมมติว่ามาบน
ค่ะ
อืม
นั่นละเพราะว่ามันหลักหน่วยนะ
ครับปู
หลักหน่วยบน5 7 8 9นี่เดินดีอยู่
อ่า หลักหน่วยบน นี่ครับหลักหน่วยเด้อครับ
หน่วยบนนั่นเนี่ย
ห้าเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยบน
เดินขยัน
อันนี้จะเป็นหลักสิบบ่ปูอันนี้บ่เอาครับปู
บ่ คือเขาเปรียบเทียบซื้อมันหลายพอ
อืม เปรียบเทียบนะครับเนาะแต่ว่าขยันมากครับหลักหน่วย
ค่ะ
แมน
บนห้าเจ็ดแปดเก้า
ที่ว่าบ่น่ารถ
ครับ
คือเขามาเปรียบแล้วเปรียบใช้เลขตัวนี้เขาน่ะมันก็สิเหลืออยู่39 39 49สองตัว
ครับ ครับปู อืม
บ่ต้องกลับบนอย่างเดียวนั่นล่ะ
ครับปู โอ้ ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโค้งสุดท้ายเด้อครับผม ครับปู72ครับ บอกมาแล้วครับผม ครับ นี่ครับ สูตรใหม่บนนะครับ
เอาบนอย่างเดียวบ่ต้องลงล่าง
แต่อยู่ในสูตรของปูแหละครับท่านผู้ชมครับ
แม่นก็อยู่นะ 039
ปูฟันให้หางเดียว 039 49บอต้องกลับปูว่าตรงๆ
คือเก่าคือเก่าล่ะคือเก่าคือเก่า
สูตรเก่ากับตามนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือเก่าคือเก่าล่ะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะก็ตามนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2565เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ